ว้าว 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 โอ้โห ของกินเพียบเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีตลาดของกินเพียบเลยนะครับ แต่ต้องมาตอนเช้าๆ นะครับ ดูสิ ทั้งเห็ด ทั้งปลา ทั้งผัก ครบ โอ้โห อึ่งก็มีนะครับ มีครบเลยสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของอาหารแปลกๆ อาหารท้องถิ่น อาหารป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็ดเผาะ โอ้โห โลหนึ่งนี่หลายบาทเหมือนกันนะครับ นะฮะ วันนี้ก็นำบรรยากาศนะฮะ ตลาดตอนเช้าๆ นะครับ มาให้กับแฟนเพจได้ดูกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องอ้ายเปรี้ยวพาเพลินด้วยนะครับผม
ฝนตกดีนะแม่เนาะช่วงนี้
แม่นๆ ฝนดีหลาย แนวกินก็จะเป็นหลาย
ก่อนครับ